ค่ะรู้สึกว่าครอบครัวที่นี่อบอุ่นมากเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่แต่ที่จริงแล้วนะคะครอบครัว THAMDEE เนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้มานานและหนาแน่นมากวันนี้เรามาตอกย้ำนะคะความอบอุ่นมาตอกย้ำความเข้มแข็งของครอบครัว THAMDEE รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ
มาเที่ยวนี้รู้สึกแบบเหมือนเราได้กลับมาเข้าครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ความรู้อย่างมากมายเลย ก็ดีใจนะคะที่สัมมนากันเนี่ยแล้วได้ผู้นำมาเยอะมาก เท่ากับที่เขาบอกว่าให้ ห้าสิบ คนเราก็มา ห้าสิบ คนเลยค่ะ และครั้งต่อไปนะคะ จะมี run camp ครั้งต่อไปคือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคมมารวมกันให้ได้ ห้าร้อย คนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับการมาแคมป์ในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ประทับใจเนี่ยหลักๆ เลยก็คือการที่เรารู้สึกว่าเราได้มาอยู่รวมกันกับคนหลาย ๆ คนนะครับ แล้วมันเป็นการชาร์จพลังเป็นการเพิ่มพลังนะครับผมแล้วก็เราได้เห็นมุมมองใหม่ในการจัดแคมป์ที่มีความสนุกนะครับแล้วก็มีความเป็นกันเองนะครับ โอกาสหน้านะครับเรียนเชิญพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาเจอกันที่งานแคมป์ครับผม
มาครั้งนี้นะคะสิ่งที่ได้เลยนะคะก็คือความสุขนะคะ ความอบอุ่น แล้วก็มีความรู้สึกว่าได้กลับมาบ้านหลังเก่า ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยาก สร้างหรือว่าออกแบบชีวิตนะคะ ก็อยากให้เข้ามานะคะศึกษาศึกษาว่าบ้านทำดีของเราเนี่ยคือ มีความอบอุ่นยังไงนะคะ แล้วก็ออกแบบชีวิตได้ยังไงที่ทำให้ชีวิตเรา passive ได้ก็อยากจะเชิญเชิญพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ เข้ามาสัมผัสกับบ้านทำดีของเราค่ะ
มาครั้งนี้ก็เป็นแคมป์ครั้งแรกเลยนะคะของ THAMDEE รู้สึกประทับใจพวกพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ รู้สึกว่าเป็นครอบครัวจริงๆค่ะ และทำให้เรามีเป้าหมายในชีวิตว่า step ถัดไปเนี่ยว่าเราต้องทำอะไรบ้างที่เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จสูงสุดในธุรกิจนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะที่มาวันนี้เป็นวันแรกก็คือประทับใจที่เปิดประตูเข้าไปก็คือแบบเป็นกันเองแบบมีพลังมากแล้วก็ชอบบอสที่เขามีเป็นคนผู้ให้จริงๆแล้วก็ดูจากที่พลังแล้วก็ inner ที่เขาพูดคือมันจริงใจคือเขามีสัจธรรมกับการทำงานแล้วก็เป็นนักธุรกิจที่แบบสามารถทำให้เราแบบประสบความสำเร็จได้อะค่ะ
รู้สึกว่ามาครั้งนี้ได้ความรู้ในความเป็นผู้นำในการสร้างทีมนะคะในการสร้างรายได้นะคะแล้วก็ความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์นะคะตรงนี้ณตอบโจทย์ได้ตัวเองก่อนก็คือเข้ามาสัมผัสแล้วตอบโจทย์กับตัวเองได้ว่าอันนี้มันตอบโจทย์ว่าเราสุขภาพเราดีนะคะและแผนการตลาดดีด้วยนะคะขอเชิญชวนเพื่อนๆในแคมป์หน้านะคะวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคมนะคะเชิญชวนมาด้วยกันนะคะ ชาวทำดีค่ะ
ดูดูแล้ว มันมีความรู้ได้รับความรู้มากแล้วก็บริษัททำดีนี่เขาจัดงานได้ยอดเยี่ยมมากครับอาหารก็อร่อยครับแล้วก็ทำให้ เราได้รับความรู้มากมายจากวิทยากรต่างๆที่หลายๆหลายๆท่านฟังแล้วทำให้ผมเปลี่ยนทัศนคติที่ว่าจะไม่ทีแรกกะว่าจะไม่ทำแต่ว่าตอนนี้ผมตัดสินใจทำที่บริษัททำดีแล้วครับ
ก็มีโอกาสได้มา Leader Camp นะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ตื่นเต้น เพราะว่าวันนี้อยากพัฒนาตัวเอง อยากเรียนรู้ แล้วก็อยากประสบความสำเร็จ ได้เรียนรู้ในเรื่องราวของวันนี้การที่เราจะเติบโตเราต้องเดินอย่างไร เราต้องต้องมีเป้าหมายยังไงให้เดินต่อไป ให้วันนี้เราประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินล้านขอบคุณค่ะ
ครั้งนี้ก็ประทับใจที่ประทับใจที่สุดคือทำให้รู้ว่า THAMDEE ของเรายังมั่นคงแล้วก็ยังรักกันยังผูกพันกันตลอดแล้วก็มีทีมงานหน้าใหม่ๆเข้ามาคือมาด้วยใจกันทุกคนนะ
คือประทับใจแรกเลยที่พี่ก้าวขาเดินเข้าไปในห้องไม่มีบริษัทไหนๆนะคะที่ว่าจัดงานแคมป์แบบนี้แล้วประธานบริษัทเอา สมุดมาให้แล้วก็เซ็นรายชื่อของแต่ละคนมอบให้คนนั้นคนนี้แล้วก็เขียนเซ็น เซ็นให้ทุกคนเลยค่ะมันมีความรู้สึกว่าเราอ่านแล้วน้ำตาเรามันออกมาได้ยังไงมันประทับใจแล้วเราก็ได้มีทีมงานใหม่ๆเข้ามาก็ขอบคุณบริษัท THAMDEE ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้คนเยอะขนาดนี้และแคมป์ต่อไปนะคะวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ห้าร้อยคนบริษัท THAMDEE เราทำได้แน่นอนสวัสดีค่ะ